วันที่ 23 มิถุนายน 2565 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 53 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งอู๋เหวย เมื่อในใจมีความรัก คนเราจึงจะมีอุดมการณ์สูงส่ง สมบัติล้ำค่าของมนุษย์คือความรักอันยิ่งใหญ่ สมบัติล้ำค่าของชาติคือทั่วหล้ามีเต๋า คนโบราณนิยมคาดกระบี่ ด้านหนึ่งเพื่อป้องกันตัว แต่หลายคนทำเพื่อแสดงฐานะ เพราะสมัยก่อนเข้มงวดเรื่องชนชั้น มีเพียงชนชั้นสูงศักดิ์เท่านั้นที่มีสิทธิ์คาดกระบี่ได้ เดิมทีการคาดกระบี่มีบทบาทเป็นเครื่องประดับ แต่ในที่นี้ท่านเหล่าจื่อใช้กระบี่สื่อถึงความแหลมคม ซึ่งสามารถทำร้ายผู้อื่นได้ กระบี่หมายถึงอาวุธ อุปกรณ์ทางทหาร มีไว้เพื่อปกป้องครอบครัวและประเทศ ซึ่งจะนำออกสู่ภายนอกได้บางโอกาสเท่านั้น แต่จะทำจนเป็นปกติวิสัยไม่ได้ เพราะการใช้อาวุธไม่เป็นมงคล การใช้อาวุธมีความมุ่งหมายเอาชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่ง เมื่อคนเรามีจิตคิดฆ่าฟัน จะมีปฏิกิริยาตอบสนองในความเป็นจริง ตลอดจนลงมือโดยตรง เมื่อเกิดสงคราม ย่อมทำลายความสงบของธรรมชาติ หากเลี่ยงการใช้อาวุธได้ ต้องไม่ใช้อาวุธอย่างเด็ดขาด สภาวะที่ดีที่สุดของทั่วหล้า คือไร้ปัญหา รูปแบบที่หาได้ยากที่สุดในชีวิตคนเรา คือสงบสุข บรรดาชีวิตล้วนมีสัญชาตญาณในการปกป้องตนเองให้มีความปลอดภัย หากกล่าวอย่างเข้มงวด การที่มนุษย์ขาดความรู้สึกที่ปลอดภัย คือโรคภัยไข้เจ็บ อย่างหนึ่ง ความรู้สึกปลอดภัยมาจากการมีมูลราก ไม่ว่าชีวิตใด หากมีรากอยู่ จะไม่ตาย วิธีการเชื่อมมูลรากที่ดีที่สุดคือการรับใช้ มีความสามารถรับใช้ผู้อื่นได้ มีความสุขยิ่งกว่าการให้ผู้อื่นรับใช้เสมอ ทุกเรื่องในโลกล้วนมีการตอบสนอง เช่นเดียวกับการตะโกนใส่หุบเขา ใครเป็นผู้ตะโกนก็จะมีเสียงของผู้นั้นสะท้อนกลับมา ตะโกนอะไรออกไป เสียงสะท้อนกลับก็จะเป็นอย่างนั้น ไม่แตกต่างกันมาก ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 30 กล่าวว่า ผู้ใช้เต๋าช่วยผู้นำ ไม่อาศัยกำลังทหาร จึงจัดการปัญหาได้ดี การปกครองประเทศต้องใช้คุณธรรมมาเปลี่ยนแปลงคน การปฏิบัติตนต้องใช้คุณธรรมให้ผู้อื่นยอมรับ คุณธรรมคือความอ่อนน้อม ให้อภัย มอบอุทิศ และสงบนิ่ง หากคนเราลงทุนกับชีวิตด้วยคุณธรรมอันดีงาม ชีวิตจะตอบสนองเราด้วยความรักอันยิ่งใหญ่แน่นอน อนาคตจะพบเจอสิ่งใด กำหนดจากการกระทำในวันนี้ เต๋าที่ยิ่งใหญ่หล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง เจ้าเมืองรักเมตตาประชาชน มารดาดูแลบุตรธิดา เป็นสัจธรรมที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ความรักคือการให้โดยไม่เห็นแก่ตัว และรับด้วยความสำนึกบุญคุณ ความรักไม่หวังผลตอบแทน และไม่พร่ำบ่น ยิ่งเป็นผู้ที่มีความรักมาก ยิ่งให้อภัยคนรูปแบบต่างๆได้ เพราะความรักคือความเข้าใจ และให้ความเคารพ ผู้ที่จิตใจเปี่ยมด้วยความรัก จะทำร้ายใครไม่ได้ สรรพชีวิตทั่วหล้าก็จะไม่ทำร้ายเขาเช่นเดียวกัน เพราะเขาไม่กล้ำกลายเข้าแดนมรณะ สมบัติล้ำค่าของมนุษย์คือความรักอันยิ่งใหญ่ สมบัติล้ำค่าของชาติคือทั่วหล้ามีเต๋า อาวุธที่ทรงพลังที่สุดของมนุษย์ คือการตัดสินใจทุ่มเทเพื่อปกปักรักษาความรักให้ประชาชน สัมผัสได้ถึงความรัก เรียนรู้ความรัก และเป็นความรัก คือคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประชาชาติ เมื่อในใจมีความรัก คนเราจึงจะมีอุดมการณ์สูงส่ง และยินดีที่จะต่อสู้ฟันฝ่าเพื่อประเทศชาติ เมื่อประชาชนสามัคคี ประเทศชาติย่อมแข็งแกร่ง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 23 มิถุนายน 2565 เผยแพร่วันที่ 1600